บ้านกู ชีวิต ดีๆคือกูอยากรู้อะไรอย่างหนึ่งอะ คือกูขับรถ หนักหัวพ่อมึงเหรอ เอางี้ดิ มึงมีตังค์ซื้อ Fortuner สักคันหนึ่งนะ มีตังค์ซื้อ Fortuner จากนั้นมึงก็ซื้อเทียน่ามึงบอกให้พ่อมึงซื้อคัมรี่ แล้วมึงก็หาเซฟโนมาขี่ เนี่ย Fortuner เทียน่าโถ่ไอ้สัส บนบ้านมึงมีอะไร มึงขับเวฟ100เวฟ110โถ่ไอ้สัสราคา Fortuner กูขนาดมือสองซื้อเวฟ110มึงได้กี่คัน ฮะเนี่ยมึงดูบ้านกู มีบ้านหลังเล็กไฟส่องสลวยมีบ้านกูนี่ห้องกระจกมึงดูบ้านกูมึงดูบ้านกู กูถามอะไรมึงเลย เวลามึงอยู่กับเพื่อนเยอะมึงอย่าปากดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูไปหามึงมึงอย่าปากดีเกิดเป็นคนอะมึงอย่าปากดี มึงเล่นใครเหรอมึงเล่นใครไม่เล่นใช่ไหมเล่นกูเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอกูมึงอย่าปากดี ชีวิตมึงนะ เอาอย่างงี้ กูไม่ได้อวดรวย แต่กูอยากถามอะไรมึงหน่อยอย่างหนึ่งคือ มีสักอย่างหนึ่ง ที่มึงสู้กูได้ อะไรก็ได้ ฐานะทางบ้าน มึงโอ้มึงทำงานใช่มึงทำงาน แบกข้าวสารเนาะวันละ300ไอ้สัตว์วันละ300กูวันละ300มึงเลี้ยงข้าวครัวกูอะวันละ300มื้อละ300กูยังกินไม่อิ่มเลยไอ้สัตว์ ฐานะทางการบ้านฐานะทางบ้านมึงก็ไม่ผ่านแล้วพ่อมึงกับแม่มึงก็เลิกกันไปไหนก็ไม่รู้แม่มึงไปรับจ้าง แม่มึงก็ได้ผัวใหม่ ผัวใหม่ ทำอะไรก็รับจ้างเหมือนกันแล้วมึงทำอะไรมึงก็รับจ้างมึงมีเมียมีลูกโถ่ไอ้สัตว์มึงอะเด็กกว่ากูตั้ง 3-4 ปี เด็กกว่ากูตั้ง 3-4 ปีมีลูกมีเมียโถ่ไอ้เหี้ย ฐานะทางสังคมมีสองอย่างหนึ่งคือ เรื่องเงินทองกับสองการศึกษาการศึกษามึงสู้อะไรกูได้ม.3 มึงยังไม่จบเลยไอ้เหี้ย มึงจบม.3 ก่อนไอ้สัตว์กูเรียนปริญญาตรีปี 3แล้วไอ้เหี้ย เรียนปริญญาตรีปี 3แล้วเอาอย่างนี้เนี่ย มึงหาอะไรที่มาสู้กูได้ ฮะ หาอะไร ความเก่งกาจความกลางเหรอ ความป่าเถื่อนความไทยบ้านเหรอกูไม่สู้กูไม่ได้ไทยบ้านโถ่ไอ้เหี้ยเอาอะไรสักอย่างมึงมาสู้กูก่อนนะไอ้สัตว์ ค่อยมาว่ากู ให้เก่งกว่ากูก่อนให้สักครึ่งกูก่อนชีวิตมึงอะให้ได้ครึ่งกูก่อนเอาเป็นว่าในประเทศไทยอะ ไม่ต้องต่างประเทศหรอกในประเทศไทย มึงเคยไปกี่จังหวัดในประเทศไทย มีแค่3จังหวัดไทยภาคใต้ที่กูยังไม่เคยไปนอกจากกูไปหมดแล้วอินเดีย2ครั้ง จีน มาเลเซีย สิงคโปร์ เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่น กูไปมาหมดแล้วไอ้เหี้ย กูรออยู่ กูรอแม่กูเรียนจบ เดี๋ยวกูไปเที่ยวยุโรป อังกฤษรู้จักไหมอังกฤษ ไม่ยาก คนละ 150,000 ไอ้สัส 150,000 มึงจะทำอะไรได้บ้าง กูไปเที่ยว กูไปอินเดีย กูไปเรียนอินเดียสองรอบ กูหมดรอบละแสนกว่า เออ กูไปมาเลทั้งบ้านกู กูไปสี่คน ทัวร์ 30,000 มาเลสิงคโปร์ 30,000 เกาหลี 40,000 ญี่ปุ่น 45,000 เออ ก็ชิวๆ ไอ้เหี้ย แค่เงินแค่นี้เอง ให้มึงได้ครึ่งก่อนนะ มึงค่อยมาเก่งกับกูไอ้สัตว์ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
เสียให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอีดอกทองแค่อยากจะฝากบอกถึงมนุษย์สัปดนคนหัวควยคนหนึ่งอีหน้าหีที่บอกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยดีๆ สัตว์อลังการดาวล้านเจ็ดอีดอกทองขับรถคันละล้าน2 ล้านอีควายนี่กูอยากจะบอกให้หน้าหีต่อให้มึงขับรถคันละ10 ล้านอีสัตว์แต่ถ้าเกิดว่าสันดานมึงเนี่ยสลึงเดียวแค่นี้อีหน้าเหี้ยก็ไม่มีใครก็คบเอามึงเป็นเพื่อนเอามึงทำพันก็ยังไอ้ชาติหมาอีดอกอย่ามาให้มากอีสัตว์หน้าอย่างมึงหนีหน้าหีลองถ้าไม่มีหูตีหน้าเหี้ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากปลาไหลดีๆนี่แหละไอ้ชาติสัตว์อีดอกคุยโม้อวดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งอีสัตว์บอกว่าตัวเองเนี่ยบินทั้งจีนบ้างล่ะอินเดียบ้างล่ะญี่ปุ่นบ้างล่ะเกาหลีบ้างล่ะอีสัตว์นี่กูถามหน่อยเถอะอีดอกตอนที่มึงบินผ่านเกาหลีเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมไม่เอาส้นตีนเนี่ยกระตุกลูกล่มชูชีพอีดอกทองแล้วโรยตัวลงมาไอ้ควายหมอเนี่ยมันเอามีดมาผ่าหน้ามึงเล่นไอ้เหี้ยอีดอกหน้าเหี้ยอย่างมึงไอ้ควายต่อให้มึงกับตังไป10 ล้านไอ้ควายเดินเข้าฮันยีไหนหน้าหีหมอยังเอาส้นตีนยันหน้าออกเลยอีสัตว์สงสัยตอนเกิดไอ้เหี้ยคงจะมีปัญหานะไอ้สัตว์กับสูตินารีแพทย์อีดอกทองตอนมึงเกิดมาปุ๊บไอ้สัตว์หมอต้องเอาตีนเนี่ยอีดอกทองรองหน้ามึงเสร็จแล้วจับหัวมึงเนี่ยกระโขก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 กับเตียงเกิดก็จะได้ชาติหมาอีสัตว์หน้ามึงถึงได้เหี้ยขนาดนี้อีควายโอ้โหมันมากอีดอกบอกว่าคนอื่นเขาจนเขาจนอีควายถ้าเกิดว่าจนแล้วนี่อีหน้าหีต่อให้รวยนี่อีเหี้ยและหน้าอย่างมึงอีควายกูขอจนตายดีกว่าอีดอกทองเกิดมาได้ป้ากับหีกี่แผ่นวะไอ้สัตว์กูถามหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าอย่างมึงอีสัตว์ถ้าเกิดว่ามีตังค์หนีหน้าหีคงต้องชักว่าวต่อชีวิตไอ้ควายทุยไอ้สัตว์คนรวยฮุกควยเถอะไอ้หน้าหี5 6 7 8แยกลมเสียไอ้เหี้ย